พี่น้อง
เอาวะ โอ้ยมึงต้องมาทำกันหรือป้าเมื่อไป
พ่อบึงกับมาพี่ตะกี้กับมาเฮามางานลาบโลกมื้อนี้ ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ้นเพิ่นบอกคอยซื้อ
คำใหญ่ๆพ่อบึงคำใหญ่ๆ ว้าย แซ่บบ่พ่อแซ่บบ่
อ้าว
อืม งานลาบโลก มาบัดนี้ไปกินน้ำแน่
แซ่บปะ
พี่น้อง
มันแซ่บปะแจ่วมันบอก
ขออนุญาตเด้อค่ะหิวข้าว มันแม่นเจ้าขมติ เป็นไดแซ่บ
บ่กล้าใส่หลายอย่างนี้ปุ่นเยอะ
คำโอโอดู อืมน้ำลายเฮีย
สามสิบกีบนี่ยำบ่ขาดได้คอยก็ได้ คอยกินได้แต่ตับกับจุ
นี่ เอาเจ้าเอา
อาหารสิงโตพี่น้อง
อืม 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 บ่ไหวแล้วขอโทษมาได้แล้ว พ่อบึงกับบุยเอาบุยเอา ขอขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตผู้บ่กินดิบเด้อค่ะ ตอนใหญ่อีหลี
ไปเบิ่งนางเอกกินจุนะ
คือตอนใหญ่แท้ ถือให้ข่อยแน่จ้ะ ถือให้ข่อยแน่
ซอยจุพี่น้อง
เฮ้ยมาเด้อขวัญข่อยเอ้ย ขออนุญาต เดี๋ยวมันนี่ปลาแดกบ่
หัว
ข่อยข่อยยังคาร่ำอยู่ดิปลาแดกพี่น้อง
เนี่ย เนี่ย
ขออนุญาตเด้อค่ะ
ตามด้วยผัก แซ่บปะ
กินน้ำกัน
แซ่บ
เดินห้างเด้อ อู้
ผู้เอามากกับว่าเอาซุปมาให้กินเว้ย
แซ่บบ่พ่อ
อยากซื้ออยู่แต่บ้าน เออ
เออมันเป็นแจ่วหวาน
แซ่บปะครับ
งานลาบโลกพี่น้อง มาแม่ไอ้บอล งานลาบโลกถ้าก็ต้องไปกินเนาะพ่อเนาะ เอากินกิน เอาแม่พี่แจ๊กกับแม่ ยังนี่ ป๊าบ โว้ ไม่กินปอกเปียก
เฮ้ย
เอาเลย
เออเออ
หิวเข่า
ป้าโอน โอนโอน
หิวเข่าหิวเข่า อืม เนี่ยพี่น้อง เอาดูละ เอาดู ยังนี่
แม่เขาเอิ้นหยังเกาะ อ๋อ
สามสิบกีบ แบบ original เอาลูกเอา อืมพี่น้อง
สี่ร้อย
นี่เด้อเคล็ดลับความงาม เคล็ดลับความงามต้องกินจุ อืมพัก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  พักด้วยลูกพักด้วย อ๋อ <laughs> มักแต่ ท่านเด็กกินเป็นมั้เนี่ย
อยู่ใต้ร่มเนี่ยกินแบบตำ
อืม เพิ่นบ่กินง่วงผมบ่กินง่วง โอ้ เอาพี่น้อง
อันไหนแห้งแซ่บ
เอาใด
อันดำดำ
อืม สามสิบกีบ มันเพิ่นเฮ็ดตอนใหญ่ให้จำแจ่วก่อนดอกคอย
กินข้าวแล้วจ้าแม่
มาเด้อพี่น้องเด้อ บอกเบิ่งได้ปอเปียก
ไปเจ้าเลย
คักเนาะพ่อเนาะ เอาอีกแน่เอาอีกแน่พ่อ จะค้ำดู เอางำ อ้ำ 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 อืมแซ่บบ่ค่ะ เลิศเนาะ <laughs>